เลี้ยงเลยนะคะ
โอ้โห ตาเคิมเลย
กันน่ะเก่งขนาด
พิมพ์เพ
โอ้โห
นี้โอ้โห
า
skill ดีมากเลย
พิมพ์เพา
โอ้
ตาเปล่งประกาย
ตาเป็นประกายเลยนะจ๊ะ กินกินไปขี้แตกปุ๊บไป แต่เหนื่อยนะเนี่ยเพราะว่ามันกินยังไม่เคย ขี้มูกก็ยังเต็มจมูกอยู่
เคิมเลย
เริ่มเล
เออป้องป้อนนมให้ครั้งแรกเลย
ย
เนี่ยการกินขวดครั้งแรกเลยป้องป้อน
เริ่มเลย
เคิมเล
เดี๋ยวน้องกันกินกล้วยลูกแรกเดี๋ยวมันหาย
ย
มันก็จะกินกล้วยน้ำว้ากล้วยหักมุกหรือว่ากล้วยหอม
โอ้เก่งเนี่ยแสดงว่าตอนที่ตอนที่เขาดูดหัว หัวจุกดีดอ่ะ
อืม
เขาเขาเขา
ไม่ มันก็กลไกการดูดไม่เหมือนกันอันนั้นเอาลิ้นรีด
เอออันนี้มันใช่
อันนี้มันนมมันไหลเอง
อืม
แต่เขาเขาก็จะชี้
ดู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 มือเขานี่
ทำไมอ่ะ
จับ
มือฟิกซ์ด้วยนะ
คลิกด้วย
โอ้
ไอ้
เออ
ยจับจับเหมือนท่านเหมือนให้นมแม่เลย
กล่อง
เออ
โหเคิม เอ๊ะ งง หน้าแม่เราเปลี่ยนไป
แม่ทำไมผอมจัง
หน้าแม่เปลี่ยนไป
ปกติแม่เราตัวใหญ่กว่านี้
นมแม่ก็หายไปไม่เป็นแบน ปกติเหนียวจะได้นมด้วย
แต่นี่ทำไมมันดูดง่ายจังแล้วกันวะ หรือ
แต่รสชาติเหมือนกันเย็นกันหน่อยเองเนาะไม่อุ่น
อืมนมเย็นด้วย
นมเย็นน้องกันชอบกินนมที่ออกมาจากตู้เย็นเหรอจ๊ะ
นมไม่เหม็นหมู
นมเหม็น
นมกลิ่น
วันนั้นอ้วก
หมู
หมู
เลยวันนั้นถุยออกมาเลยอะ
มันถุยออกหมดเลยอะนมหมูอะ
ขำอะ หมดหงุดหงิดมาก
นมบ้านแม่
น้องกันทำไมไม่กินหมูเนี่ยฮะ
เลย
นมหมู
นมหมูถุยเลย
น้องกันกินนมหมู
งงว่าแค่ตอนนี้คงงงว่าเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ย
อยู่ก็นมหมูไม่กิน
เหงื่อออก
ร้อนอ่ะเหงื่อซึม
เปิดแอร์ดีกว่าเหี้ยไปแล้วกูก็ร้อนเหมือนกัน
นิด
เคิมเลย ลูกสาวเคิมเล
ๆเขิมเลยอ่ะต้องยกหัวสูงหน่อย
ย
จะได้ไม่สำลักเนาะ
เคิมเล ย
เดี๋ยวหมดขวดแล้วก็พอก่อนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะคิดแตกอีกอืม
เป็น กี่ออนเนี่ยปืน
เฮ้ยเอารถจอดหน้าบ้านดีกว่า
How many ons
กี่ออนเนี่ย
สองจุด สองออนครึ่ง เอารถจอดหน้าบ้านได้ได้จอดหน้าบ้านได้เดี๋ยวเปิดแอร์ไว้
สองออนครึ่ง
เข้าได้อยู่
แล้วเรา
ดูวิ่งเข้า
แล้วรถเราอยู่ไหนอะ
ฮะ
รถอยู่ไหนอะ
รถอยู่หน้าร้าน
แม่ไปจอดไว้คลินิกอะเปิดประตูแล้วให้พ่อจอดตรงนั้นนะ
โอ้เดินไกล มันจอดขวางหน้าบ้านเลยบ้านบ้านเรากับบ้านพี่น้อยระหว่าง
ไม่เป็นไรมันล่ม
อ๋อ
ไอ้แดดมันทาบไอ้นี่พอดี เงามันทาบตึกพอดี
อือฮะ
เนอะ เงามันทาบตึกพอดีเนอะ
แม่หมดแม่ก็ตกกระป๋องเลยดิเนี่ย
สองออนขึ้น สองจุดห้า
แม่ตกกระป๋องปะเนี่ย
แม่ตกกระป๋องแล้วเดี๋ยวยิ่งมีกล้วยนะ
เงยไม่กินแล้วนม เพราะมันไม่อิ่มท้องไงกล้วยแม่งอิ่ม
น้องกันอยากทานกล้วยที่มาจากจังหวัดอะไรจ๊ะกำแพงเพชรหรือว่าเพชรบุรี หรือว่ากล้วยภาคกลางจ๊ะกล้วยปทุม
สองจุดห้าโอ้สองจุดห้าออน
สองจุดห้าอาจจะยังไม่อิ่มนะ
ไม่อิ่ม
เหรอ
อืม
เดี๋ยวต้องกินนมแม่ต่อ
น้องกันกิน two and a half ounce
แล้วขวดนี้ใช้ทีเดียวแล้วล้างเลย
ใช่
ไม่เป็นไรเครื่องนึ่งสบาย
ทำไมถ้าเป็นหม้อดิ้นเหรอ
โอ้โห
ดิ้นพลาดๆเลยเหรอ
กว่าน้ำจะเดือดกว่าจะใส่ลงไปกว่าจะหยิบขึ้นมา อืม
มีหยุดเป็นระยะเลยนะ
อืม
เดี๋ยวหมดขวดแล้วเดี๋ยวพักก่อน
หมดขวดแล้วพักแล้วทีแล้วค่อยกินนมแม่
เคิมจัง
อุ้ยพุงใหญ่อย่างชัดเจน
พุงแบบขึ้นเลยอ่ะ
น้องกันพุงอืดอย่างชัดเจน มันเร็วไง มันแม่มันช้า
อืมเร็ว
ค่อยไหลทีละกระจิ๊บกระจิ๊บกระจิ๊บ
อันนี้ก็ไหลช้าอันนี้รูเบอร์เอส
เออนี่คือเบื่อ
อะไร
เด็กเด็กนมแม่เขาให้กินกินจุกเบอร์เอส
อืม
มันจะได้ไหลเท่านมแม่ไม่งั้น ไม่งั้นจุกใหญ่แล้วเขาจะไม่ดูดจุกแม่นมแม่
ตื่นเต้นจริงๆวันนี้มันกินนมขวด วิธีกินเป็นนมแก้วนมแก้ว
หกบ้าง
วิธีแบบว่า advance กินจากแก้วเลยนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูดหลอดแล้วเนี่ยกินเก่งเนี่ย จะให้เรียนดูดหลอดละ
จุด
การ skill ดีนะเนี่ย
กำมือแน่นเลย
มือแน่น
มาเก่งได้ไงล่ะลูก
มันเก่งหรือไงฮะมันเก่งหรือไง
ล็อกเลยล็อกเดี๋ยวหลุด น้องการบอกไม่คุ้นเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวหลุดมือเดี๋ยวไม่ได้กินนมโหดูดแรงเลยนะเนี่ยปวดขยโยกเลยอะ
ก็คิดดูแล้วดูดนมฉันอะ แรงขนาดเนี้ย
ปวดขยโยกเลยน้องกัน ไม่ขี้มูก้อ่ะ
โอ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
อย่ามันร้อน
เหนื่อย ขี้มูกมันติดจมูกเนาะ
มุกยังร้อนอยู่ฟังด้วยนะเนี่ยเวลาคุยอะ
ขี้มูกมันติดจมูกไม่รู้จะทำไงดี เลยเหนื่อยเลย หายใจไม่ทันเมื่อยอ่ะ นั่งเมื่อยไหม
เมื่อยอะไรล่ะเออ เนี่ยครั้งแรกเลยน้องการดูดขวดเนี่ยกล้องมาดีเลย
น้องการบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันตบเดี๋ยวมันตบ
หมอ
น้องการเป็นอาสยามหรือเปล่า
อ่ะ ทำไมอะ
เนี่ย
อาขยะ
ว้าวยี่แหละ เท้าเอวอีก ตอนแรกเร่งเครื่องแรงไปหน่อย ตอนนี้เครื่องต้องค่อยๆไป
อ่าอย่างนี้แหละ เวลากินนมแม่อย่างเงี้ยดูดตอนแรกดูดแรงมากแล้วก็ค่อยดุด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 
นะ น่าเห็นใจ
ตอนจะ
กินก่อนหน้านี้กี่โมงนะ
กินไปตอน แปดโมงอ่ะพอดีอ่ะ
กินไปแปดโมงแล้ววิ่งอย่างนี้คุณย่าเลี้ยงสบายเลยสิเนี่ย
ได้
โอ้ยกลางวันเลี้ยงสบายสบายโคตรกลางวันอ่ะ
โอ้กลางวันไม่
กลางวันเขี่ยยังไงก็ไม่ตื่น
ไม่งอแงเลย
กลางวันนะเขี่ยยังไงก็ไม่ตื่น
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ให้แม่กับพ่อปลุกไม่ให้นอน
พอพอ
อืมเห็นคุณพ่อก็ชอบอุ้ม
พอกลางคืนนะโอ้โหย
เห็นคุณปู่อุ้มให้
แค่อุ้มแล้วไปวางบนฟูกก็ร้องแหละ อยากให้
กันเคยเป็นเด็กขวดมาก่อนเหรอลูก
ขวด
เขาเคยแต่เขาคงเขาคงเขาเรียกว่าอะไรนะชินกับความนุ่มของจุกอะเพราะว่าตอนนั้นเขากินเบสชิลไง
อืม มาจุกยี่ห้อพีเจียนเหมือนกัน เบสชิล
อ๋อจุกยี่ห้อเดียวกันจุกพีเจียนเนี่ยผลิตจากประเทศอะไรหรอ
ญี่ปุ่น
เจแปน
ญี่ปุ่นด้วยมีกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่า
โอ้โหตายห่า
อืมไม่มีหรอกบ้าเลย
มันกันจะเป็น The Hulk ไก่ตัวเขียว
ไม่เหรอเลื่อนฮอกหยดลงไปในนมแม่ไง
แล้วฮอมันอยู่ในอยู่ในจุกยาง
อยู่ในจุกยา
ฮะ
อยู่ในจุกยาง
อะไร
ยางก็คงต้องเป็นยางนำเข้าจากประเทศไทยแน่นอน
โอ้โอ้ยางยางประเทศไทยสำลักสำลักสำลัก
โอ้ สำลักสำลักเซชั่นโอ้อาถือดิ โอ้โอ้โอ้มันกินเยอะ
อืม มันเยอะ
เยอะกินเยอะกินเยอะกินจุ๊บกินจิ๊บ กินจุ๊บกินจิ๊บ มึงเช็ดปากให้หน่อยดิ
ปากดิแม่
ผ้าอ้อมอ่ะผ้าอ้อมมามาเช็ด
อ้อมแหละ
ใช้ตลอด
เนอะ เนอะพ่อมาเช็ดหน่อยหัวตั้งหน่อยหัวตั้ง
อืม
โอ้พักก่อน
พักก่อน
พักก่อน
ยกก่อน
พักก่อนหัวตั้งโอ้โหทำไมมันอ้วนเงี้ย น้องกัน น้องกันหน้าบานแล้วอะน้องกันกินสเตียรอยด์เหรอ
ไม่หรอต่างจากตอนอาทิตย์ที่แล้วเยอะเลยเหรอ
น้องกันมีนมแม่อยู่ในสเตียนมแม่มีสเตียรอยด์เหรอจ๊ะ
มีเส้นเลือดขึ้นด้วยที่แก้ม
ไหนมีลังเอ็กเตเตียด้วยดูดิ
ทำไม
ดูดิหน้าบวมมากเลย
อยู่ด้วยกันทุกวันนะไม่ค่อยสังเกต
หน้าบวมมากเลยอวบ
คุยคุยปากแหลมเนี่ย
น้องกัน อวบระยะสุดท้าย อวบอวบ
เอออ่ะกินต่อกินต่อกินให้หมด
อ่ะกินให้หมดกินให้หมดกินต่ออึ๊บอึ๊บนี่ ชึบชึบนี่ ทำลองหลังหน่อยสิ นี่ต้องนั่งอย่างนี้แน่ เอาต่อนะอ่ะ
โอ้โหพร้อมมาก
โอ้โหพร้อมมาก
อืม
อาปากรอเชียว
อื ม
อึ๊บอึ๊บ
นมให้เต็มจุกเนี่ย
อ่ะอ่ะ จุ๊บนี่
อืม
นี่หัวไม่เสถียรเพราะหัวโต หัวโตเหมือนคุณพ่อ
เอ๊ะมีกุญแจไข
อืม
รั้วหน้าบ้านเนี่ย
รู้ว่า
เอารถขึ้นมาจอดหน้า
อ๋อฝั่งนู้นเลยเหรอได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเปิดให้
หน้าร้าน
เห็นไหมฉันบอกแล้วเชียว
มันล่ม
เออมันลง
ฉันก็ว่าให้จอดตรงนั้น ทำไมไม่เปิดจากหน้าบ้านอ่ะไม่ต้องเดินไปอ่ะ
น้องการวันหลังกิน ชีสเค้กรสนมคุณแม่ไหมจ๊ะ
ชีสเค้กรสนม
ไม่กินไหมจ๊ะ อย่างเงี้ยเด้ง
ยังยัง
ต้องมีพักหายใจเป็นระยะนะจ๊ะ เพราะว่า ขี้มูกมันตัน บุ๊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  หัวนมจะขาดไหมเนี่ย
ดูแรงมากเลยเหรอ
รุนแรงมาก
โอ้ถ้าดูดแรงแสดงว่าเธอยังไม่อิ่มหรอก
อย่างนี้มันมันเคี้ยวชัดๆ
เดี๋ยวต้องกินนมแม่ต่อ
มาผัดกันกินนมแม่ต่อ อย่ารบกันเนี่ยลืมขวด
อ้าวหยุดแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วอุ้ยเหลือข้าง
ยังไม่หมดดูให้หมด
เหลือข้างหัวหน่อยนึงอะดูหมดดูหมดเร็ว ดูหมดจนหยดสุดท้าย อุ้ยปิ้นปิ้น
ดุนออกแล้วเหรอ
ดุนออกแล้วอะดุนออกแล้วอะ
พอแล้ว มันก็พอละ
ดุนออกแล้วอุ้ย
โอ้โหไหนดูดิดูเด็กหน้าเมานมดิ หน้าเมานมยัง
โอ้โห หน้าตาแบบว่านี่
นี่เด็กหน้าเมาน
เนี่ย เด็กหน้าเมานม
มเมานมว่ะค่ะ
เมานมเมื่อวานเขาเมานมกันแล้วเขาก็ร้องคาราโอเกะกันเนี่ย
เมาเมาเมา
เมานมดูเมานม
เมาเมาเมา
เมา
โชว์พุงดิโชว์พุงดิ โชว์พุงดิ
เป็นแนมโอ้โห
โอ้
โอ้ยอย่างนี้ยังบอกว่าไม่อิ่มเลยเนี่ยดูดิ
สองออนครึ่ง
ดูดิ
โอ
โอ้โห้ ท้องยุงพุงกระสอบ
ย
นี่มันอะไร